สวัสดีครับมาพบกับไกด์เกม diablo สอง Resurrected อีกแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับที่เราจะมาพูดกันเนี่ยจะพูดเรื่องของ Breakpoint นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่านะครับเกม diablo สอง ในภาคปกติเนี่ยในการคำนวณอะไรต่างๆเนี่ยจะคำนวณจาก frame base นะครับก็คืออใน หนึ่ง วินาทีเนี่ยมันจะมีทั้งหมด ยี่สิบห้า เฟรมนะครับตัว Resurrected เนี่ยภาพมัน smooth ขึ้นกว่าเดิมนะครับมันอาจจะรันที่จำนวนเฟรมที่มันสูงกว่านะครับซึ่งผมก็ยังหาข้อมูลยืนยันไม่ได้อย่างชัดเจนนะครับว่า พวกค่า breakpoint หรือค่าการคำนวณอะไรต่างๆเนี่ยมันจะต่างมาจากเดิมไหมนะครับ ดังนั้นนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะเอาข้อมูลของภาคเก่านะมาพูดคุยกันก่อนนะครับผมคิดว่ามันคงไม่ได้ต่างกันมาก เพียงแต่ว่ารายละเอียดการซอย ความย่อยอะไรเนี่ยมันอาจจะมากกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าโดยหลักการโดยรวมแล้วผมคิดว่าน่าจะเหมือนเดิมนะโดยที่ค่าที่เราจะมาพูดวันนี้นะครับ ก็จะมี สี่ ค่าหลักๆด้วยกันนะครับ สำหรับค่าแรกนะครับก็คือ Fast Hit Recovery นะครับหรือ FHR นั่นเอง Fast Hit Recovery เนี่ยก็คือถ้าหากเราโดนตีเข้าเลือดเกินหนึ่งส่วนสิบสอง ของ Max เอช พี ของเราเนี่ยมันจะมีแอนิเมชันนะครับกระตุกขึ้นมานะครับเวลาที่เราโดนตีนะครับหลายๆคนอาจจะเคยเห็นก็ได้ คือเวลาเราอยู่กลางดง monster นะครับแล้วก็โดนโดนตีรัวๆแล้วเราก็กระตุกกระตุกแล้วก็ ขยับไม่ได้นะครับ ค่า FHR นะครับจะช่วยให้แอนิเมชันการกระตุกเนี่ยมันลดลงนะครับลดจำนวนเฟรมของการกระตุกเนี่ยให้มันน้อยลงนะครับ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราเนี่ยสามารถขยับได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับค่าต่อไปนะครับก็คือค่า fast cast rate นั่นเอง fast cast rate เนี่ยก็คือระยะเวลาในการร่ายสกิลต่างๆนะครับที่ใช้ FCR เป็น base นะคือต้องบอกก่อนว่าในสกิลบางสกิลเนี่ยมันก็จะใช้ attack speed เป็นตัว base ในการคำนวณของระยะเวลาการร่ายนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเวทมนต์ต่างๆเนี่ยจะใช้ fast cast rate กันหมดเลยนะครับ ซึ่ง fast cast rate เนี่ยจะไม่ได้ไปช่วยลด delay ของสกิลนะ จะลดแค่ animation ในการร่ายเท่านั้น ผมยกตัวอย่างเช่น Fire Druid นะครับที่อัพท่า Freezer ขึ้นมานะครับท่า Freezer เนี่ยมันจะมี delay ประมาณ สอง วินาทีนะครับในการร่าย แต่ระยะเวลาในการร่ายจริงๆเนี่ยมันเพียงแค่ไม่กี่เฟรมเท่านั้นนะครับ ดังนั้นนะครับมันจะช่วยลดในส่วนของระยะเวลาในการร่าย ไม่ได้ลดในส่วนของ delay นะครับ ค่า fast cast rate สูงๆเนี่ยสำหรับสกิลที่มันไม่มี delay เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถร่ายสกิลได้รัวๆนะครับ อย่างเช่นตัว teleport นะครับ ถ้า fast cast rate เราสูงเนี่ยเราสามารถร่ายแบบร่ายรัวๆ สามารถ teleport ได้แบบรัวๆเร็วๆนะครับ ก็สกิลต่างๆนะครับที่มี delay น้อยๆนะครับ อย่างเช่นท่า fireball ของตัว sorceress นะครับท่าเนี้ยก็สามารถ spam สกิลได้รัวๆนะ ถ้าเรามี fast cast rate เยอะๆ เราก็สามารถร่าย fireball นะครับจำนวน fireball ต่อวินาทีเนี่ยที่มันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับค่าต่อไปนะครับที่เราจะมาคุยกันเนี่ยก็คือ fast block rate นั่นเอง fast block rate คือถ้าหากเวลาเราบล็อกได้สำเร็จนะครับ มันจะมีแอนิเมชันในการยกโล่ขึ้นมาป้องกันนะครับ ค่า fast block rate เนี่ยจะช่วยลดแอนิเมชันนะครับในการยกโล่นะครับ ก็คือพูดง่ายก็คือมันจะยกโล่เร็วขึ้น ยกโล่เร็วขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เรารู้สึกกระตุกน้อยลงนะครับ เวลาเราโดนโจมตีนะครับ และค่าสุดท้ายนะครับที่มาคำนวณเนี่ยก็คือ increase attack speed นั่นเอง หรือเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับ รวมถึงสกิลที่เป็น ไอ เอ เอส base นะครับสำหรับสกิลที่เป็น ไอ เอ เอส base เนี่ยมันก็จะยกตัวอย่างเช่น trap ของตัว Assassin นะครับก็คือระยะเวลาในการวาง trap เนี่ยจะขึ้นอยู่กับ attack speed ของเรานะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ fast cast rate อย่างนี้เป็นต้นนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับผมยังจะไม่พูดถึงเรื่องของ increase attack speed นะครับ เพราะว่าตัว increase attack speed เนี่ยมีการคำนวณที่ค่อนข้างซับซ้อนกว่าตัวอื่นๆนะครับ เพราะมันขึ้นอยู่กับตัวอาชีพของเรา มันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์สวมใส่ มันขึ้นอยู่กับสกิลที่เราไล่นะครับ เพราะว่าแต่ละสกิลเนี่ยมันจะใช้สูตรคำนวณที่ต่างกันเลยครับ ดังนั้นเราจะพูดถึง increase attack speed ในคลิปถัดๆไปนะครับ โอเค แล้วค่า break point มันคืออะไรนะครับ ค่า break point เนี่ยก็คือค่าที่จะทำให้การแสดงผลเนี่ยมันดีขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ หรือว่าสามารถช่วยให้เราลดเฟรมในการ action อะไรต่างๆ ที่เราพูดมาขั้นต้นเนี่ยมากขึ้นไปจากเดิม หนึ่ง เฟรมนะครับ เกม Diablo สองเนี่ยมันจะมีตารางของ Fast Cast Rate Fast Hit Recovery Fast Block Rate อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใน description นะครับ สามารถเข้าไปดูตารางพวกนี้ได้เองได้เลยนะครับ สมมุติเราเล่น Necromancer นะครับ เวลาเราดูไกด์ของฝรั่งเนี่ยเราจะอาจจะเห็นนะครับเขาให้พูดกันว่า เจ็ดสิบห้า FCR นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า FCR เนี่ยมันคืออะไรนะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าหากสมมุติเราเล่น Necromancer นะครับ ไม่ว่าจะสกิลอะไรก็ตามนะครับ ถ้าคุณถ้าเราไม่มี FCR เลยนะครับ การร่ายเวทของเราแต่ละครั้งเนี่ยจะใช้เฟรมในการร่ายเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า เฟรมนะครับ จาก ยี่สิบห้า เฟรมนะ ซึ่งถ้าหากเรามี fast cast rate มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ มาเป็น เก้า นะครับ เราจะลดแอนิเมชันในการร่ายนะครับ จาก สิบห้า เฟรมเนี่ยเหลือ สิบสี่ เฟรมนะครับ ซึ่งมันการลดไป หนึ่ง เฟรมเนี่ยมันต่างกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ซึ่งตัวเลข เก้า สิบแปด สามสิบ สี่สิบแปด เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ย ซึ่งเลขเหล่านี้มันก็คือ break point ของแต่ละขั้นที่จะทำให้ตัวเฟรมในการร่ายเนี่ยมันลดลงไป หนึ่ง ขั้นนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าคุณเป็น Necromancer เนี่ยมี fast cast rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ซึ่งมันยังไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ หมายความว่าแอนิเมชันในการร่ายของคุณเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ สิบ เฟรมนะครับ เพราะว่าถ้ามันยังไม่ถึง break point หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ย คุณจะมีค่าเท่ากับคุณสวมใส่อุปกรณ์ที่มี fast cast rate ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็คือในช่วง เจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เนี่ย คือจะมีค่าเท่ากันก็คืออยู่ที่ สิบ เฟรมนะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาที่คุณเลือกอุปกรณ์นะครับ คุณก็ต้องคิดในใจก่อนนะครับ ว่าคุณอยากจะให้ break point ของคุณเนี่ยมันอยู่ที่ช่วงที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ค่อยไปใส่อุปกรณ์ให้มันเกิน break point ในช่วงนั้นนะครับ คือบางคนอาจจะพอใจที่ FCR อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางคนก็อาจจะพอใจที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แน่นอนครับว่าถ้าคุณใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณอาจจะต้องไปสวมใส่อุปกรณ์บางอย่างที่ทำให้คุณต้องลดค่าอื่นๆไปเพื่อให้ได้ fast cast rate มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการบิวของแต่ละคนนะครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยพอใจกับ fast cast rate ที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วหนึ่งหนึ่งเฟรมมันต่างกันเยอะไหมมันก็แอบต่างกันเยอะเหมือนกันนะ คือคือเราก็รู้สึกได้แหละว่ามันต่างครับ แต่ว่าถ้าหากเราต้องไปลงทุนกับตัว อ่าค่า Fast Cast Rate เนี่ยเพื่อที่เราก็ต้องไปเสียพวก All Skill หรือพวกไปเสียเรื่องอ่า status อื่นๆเนี่ยก็ต้องชั่งใจนะครับว่าหนึ่งเฟรมของเราเนี่ยมันคุ้มค่ากับการที่เราลงทุนเพิ่มไปไหมนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นวิธีการดู Fast Cast Rate นะครับสำหรับตัว Fast Block Rate นะครับกับตัว Hit Recovery เนี่ยก็ดูเหมือนกันเลยนะครับ ก็คืออ่าผมยกตัวอย่างเป็น Fast Block Rate แล้วกันนะครับ ตัว Paladin นะครับที่มี Holy Shield นะ ถ้าหากคุณมี Fast Block Rate เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ หมายความว่าคุณจะใช้เฟรมในการยกโล่ป้องกันเนี่ยอยู่แค่ หนึ่งใน ยี่สิบห้า เฟรมเท่านั้นนะครับ กลับกันนะครับ ถ้าหากคุณเล่น Amazon เนี่ยอาจจะเป็น Lightning Javazon ที่ถือโล่นะครับ คือถืออาวุธมือเดียว คุณอัพ Fast Block Rate เนี่ยไปที่ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ คุณยังมีแอนิเมชันในการบล็อกเนี่ยอยู่ที่ ห้า เฟรมนะครับ หรือว่า ห้า ใน ยี่สิบห้า เฟรมนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นความแตกต่างนะครับ คือในแต่ละตัว character นะครับ มันจะมี base ของการบล็อกเนี่ยที่จะไม่เหมือนกันนะครับ แน่นอนว่า Paladin เนี่ยก็เป็นตัวที่ถือโล่แล้วก็เป็นตัวที่บล็อกเก่งนะครับ ก็ดังนั้นนะครับ ถ้าสมมติอัพคุณอัพ Holy Shield มาจะมี Fast Block Rate ที่เร็วมากๆนะครับ คือใช้แอนิเมชันเนี่ยน้อยกว่า แปดสิบห้า ครับ สามารถยกโล่กันได้อย่างเร็วมากๆนะครับ คุณก็จะรู้สึกกระตุกน้อยลงนะครับและแน่นอนครับ Fast Hit Recovery เนี่ยมันก็เหมือนกับ status อื่นๆนะครับ คุณก็ดูอาชีพของคุณนะครับ แล้วก็ดูว่าคุณสวมอาวุธเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ลองดูนะครับว่า Fast Hit Recovery ของคุณเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อ่าแล้วก็ดูว่ามันคุ้มไหมนะครับว่าถ้าสมมติเราเพิ่ม Fast Hit Recovery ไป เกินเท่านี้เราจะได้ frame Recovery เนี่ยในช่วงที่เราโดนโจมตีเนี่ยมันลดลงไปหรือเปล่านะครับ ก็สามารถดูได้จากตารางนี้เลยนะครับ ซึ่งผมจะแปะลิงก์ใน description นะครับสำหรับคลิปที่อธิบายเรื่อง Breakpoint นะครับน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ผมต้องขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าตัว Resurrected เนี่ยมันจะรันในเฟรมที่smooth ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตารางนี้จะยังใช้คำนวณได้อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าหากในอนาคตมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมก็จะทำคลิปมาอธิบายเพิ่มเติมทีหลังนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับได้มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากมีข้อมูลตรงไหนนะครับ ที่ผมพูดผิดไปนะครับ หรือว่าผมตกหล่นอะไรไปเนี่ยสามารถช่วยเสริม สามารถช่วยช่วยแย้งช่วยแก้ไขทำในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณยังสงสัยอะไรอยู่นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เช่นกันนะครับ รวมไปถึงถ้าคุณอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับ คุณสามารถ request ได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ก็ผมก็จะพยายามทยอยทำคลิปอธิบายเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าคุณถูกใจคลิปของผมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ รวมไปถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่มานะครับ แล้วก็ยังไงผมฝากช่องด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ